สนับสนุนโดย
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
บนเส้นทางความเห็นต่างพลังงานไฟฟ้า
ส่วนตัวผมเองทนไม่ได้ที่จะเห็นคนตาย จะเห็นสิ่งแวดล้อมหายนะ จากโรงไฟฟ้าถ่านหินนี่เป็นเหตุผลที่ ต้องลุกขึ้นมา
ผมก็บอกว่าไม่สร้างก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ ค่าไฟฟ้าภาคใต้ก็สูงขึ้นกว่าภาคอื่นก็เอาที่เลือกเอาที่ ผมก็พร้อมทำทุกอย่างอ่ะ
สร้างไม่สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่
สวัสดีครับ นี่คือช่วงเวลาของรายการรักโลก วันนี้พบกับผมธันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัย หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนชั่นทีวีได้นำเสนอข่าวความขัดแย้งเรื่องพลังงานของคนกระบี่ครับ มีชาวบ้านนับร้อยคนเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร เพื่อรอดูท่าทีของรัฐบาล เราตัดสินใจเดินทางลงมายังจุดที่จะมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่สำรวจตั้งแต่บ้านแหลมหินซึ่งเป็นชุมชนประมงเรื่อยไปจนถึงบ้านปกาสัยครับ ชาวบ้านที่นั่นมีความกังวลเหมือนอย่างที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นในภาพและเรื่องราวต่อไปนี้ครับ
เวิ้งทะเลกว้างสุดตาในเขตตำบลตลิ่งชัน อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวประมงบ้านแหลมหิน ชาวบ้านเรียกทะเลบริเวณนี้ว่าทะเลใน เนื่องจากอยู่หลังเกาะแก่งมากมาย รวมทั้งป่าชายเลน ซึ่งเป็นกำแพงธรรมชาติที่ป้องกันความแรงจากคลื่นน้ำหลายสิบกิโลเมตร ทะเลในของชาวบ้านแหลมหินวันนี้ไม่เหมือนในอดีต สะพานลำเลียงน้ำมันเตาจากเรือขนาด สามพัน ตัน ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังโรงไฟฟ้ากระบี่ เปลี่ยนเชื้อเพลิงจากถ่านหินเป็นน้ำมันเตา บ้านของอับดุลเลาะห์มาดโอสน ปลูกสร้างริมทะเล มองจากชานบ้านสามารถมองเห็นสะพานลำเลียงน้ำมันเตาที่อยู่เบื้องหน้า ในเขตบ้านคลองรั้วได้อย่างชัดเจน เขาบอกว่าเรือขนน้ำมันเตาจะลอยลำผ่านมาตรงนี้สัปดาห์ละครั้ง และทุกครั้งที่เรือขนน้ำมันเตาแล่นผ่าน กุ้ง ปู ปลา จะหนีหาย
ยกตัวอย่างเรือน้ำมันก่อน ที่ผมเห็นอยู่ทุกทุกวันนี้ สมมติว่าเราวางปูวางกุ้งได้อยู่นะถ้าเรือผ่านเข้าไปนะ เพราะว่าที่เรือนั้น มันมีใบพัดของมันนะ พัดน้ำฝุ่นขึ้นมา ปูกุ้งก็หายไปหมดเลยไม่มีเลย พอหยุดสักวันเรือไม่วิ่งมีอีก ไม่รู้มันหายไปไหน เมื่อวันเมื่อวันซืนนี่เรือเข้าไป ไม่มีสักตัวเลย กุ้งก็ไม่มีปลาก็ไม่มี
ครับ
เพราะว่า
ปูดาวเข่งใหญ่นำมานึ่งแล้วทานสด ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นรายได้หลักของครอบครัวมาศโอสน ข่าวการรื้อฟื้นโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ ขนาด แปดร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์ ที่ต้องสร้างท่าเทียบเรือขนถ่านหิน ขยับจากท่าเทียบเรือน้ำมันเตาเข้ามาใกล้บ้านของอับดุลเลาะห์อีก สองร้อย เมตร และตามข้อมูลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยระบุว่า เรือขนถ่านหินขนาด หนึ่งหมื่น ตัน จำนวน สอง ลำ จะแล่นผ่านทะเลใน มาที่ท่าเทียบเรือบ้านคลองรั้วทุกวัน สิ่งเหล่านี้ได้สร้างความกังวลให้กับชาวประมงพื้นบ้านที่นี่ ว่าจะไม่สามารถจับกุ้งปูปลาได้อีกต่อไป
มันไม่มีตังที่ไปหยุดตรงนั้นคือว่า มันหยุดไปสองสามวันมันมาที่บ้านมากินได้ลูกเมียเพราะว่าลูกเรียนทุกคน ลูกเรียนนี่คือว่าส่งโรงเรียนนี่ในเดือนหนึ่งในเทอมหนึ่งเออในเดือนหนึ่งต้องใช้คนหนึ่งสามสี่พัน แต่ถึงในเทอมหนึ่งเทอมหนึ่งเกือบเกือบหมื่นตอนนี้แพงค่าเทอม ซึ่งเทว่า มันมีทุกคนเทว่าส่งลูกเรียนเพราะว่าทำงานประมงชายฝั่งนี้นะส่งลูกเรียน ถึงขนาดบางคนนั้นเนาะมันไม่หยุดเพราะมันต้องไปห้าเฮือนห้าต่างมาให้ส่งในโลกเลือกเลี้ยงครอบครัวแต่มาอย่างนี้ผมเลยผมพูดของจริงเลยผมไม่ได้ฮก
ช่องบ้านแหลมหินตรงนี้จะเป็นจุดที่เรือขนถ่านหินจะแล่นผ่านเข้ามานะครับ เพื่อที่จะไปยังท่าเรือขนถ่านหินซึ่งอยู่ตรงหน้าของผมไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตร บริเวณด้านซ้ายมือก็จะเป็นชุมชนของชาวประมงจำนวนมาก ถ้าหากว่าโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นมีเรือถ่านหินจำนวนมากวิ่งผ่านเข้ามาบริเวณนี้พวกเขาจะได้รับผลกระทบในการทำประมงอย่างแน่นอนครับ รายงานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมของโครงการท่าเทียบเรือถ่านหินบ้านคลองรั้ว ระบุพื้นที่บริเวณนี้ไม่มีผู้อยู่อาศัยและเป็นป่าเสื่อมโทรม ซึ่งสวนทางกับสภาพความเป็นจริง ทีมงานของเราสามารถบันทึกภาพขณะมรสุมกำลังเข้า เรือประมงและเรือหาแมงกระพรุนหลายลำแล่นหลบมรสุมเข้าฝั่ง หลังคลื่นลมผ่านพ้น เราลงเรือกับชาวบ้าน ออกสำรวจเส้นทางลำเลียงถ่านหิน จากท่าเทียบเรือบ้านคลองรั้วไปยังตัวโรงไฟฟ้า ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านปกาสัย ระยะทางจากตรงนี้ แปดจุดเก้า กิโลเมตร
ตลอดแนวเป็นป่าชายเลนที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นผืนป่าชุ่มน้ำนานาชาติในอนุสัญญาแรมซา สัญญาประชาคมที่มีขึ้นเพื่อยับยั้งการบุกรุกเข้าครอบครองและการลดถอยของพื้นที่ชุ่มน้ำทั้งในปัจจุบันและในอนาคต แต่โครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าและท่าเทียบเรือถ่านหินนี้ กำลังจะละเมิดสัญญาที่ได้ทำไว้กับนานาชาติ นอกจากข้อมูลในรายงานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่ไม่ครบถ้วน ชาวบ้านบอกว่าการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นทั้งโครงการท่าเทียบเรือและโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ตลอดสามครั้งที่ผ่านมา ชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้เสียแทบไม่ได้มีส่วนร่วม
บางคนเนี่ยไปกางเต็นท์ให้ด้วยซ้ำไป กางเต็นท์ว่าพรุ่งนี้เขาจะมีงาน ยังไม่รู้เลยว่าทำคอหนึ่ง พวกเราซึ่งซึ่งถูกวงไว้นอกผลกระทบ ของท่าเรือ พวกเราได้รู้ แล้วก็รู้ว่าเป็นเรื่องเดียวกันเราก็จะไปพูดเราก็จะไปแสดงความคิดเห็นด้วย ลันตาก็ทราบเรื่องก็จะไปแสดงความคิดเห็นด้วยในข้อหนึ่งของท่าเรือ เขาเราก็ไปกันปรากฏว่าในในในเวทีเขาพยายามที่จะกีดกันการแสดงความคิดเห็นของพวกเรา จนกระทั่งมาถึงข้อสามข้อสามเขาก็มารวบรวมทำแต่ในข้อสามนั้นปรากฏว่าในช่วงนั้นเป็นเป็นรัฐบาลที่เปลี่ยนเป็นคสช.แล้ว เขาก็ใช้กำลัง ทหารพลเรือนตำรวจ มาคุมพื้นที่ไว้ จำนวนมากพวกเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ ไปแสดงความคิดเห็นได้มีการ รวมพลคนกฟผ.โดยการประชุมสหภาพแรงงานทั้งประเทศที่นี่ แล้วคนเหล่านี้ก็จะเข้าไปอยู่ในเวที
ไม่เพียงผลกระทบต่อชุมชน แต่ธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่สร้างรายได้เข้าจังหวัดกระบี่ สูงถึง หกหมื่นสี่พัน ล้านบาทในปีที่ผ่านมา กำลังถูกสั่นคลอน หากโรงไฟฟ้าถ่านหินเกิดขึ้น ผู้ประกอบการท่องเที่ยวบนเกาะลันตาคนหนึ่ง เชื่อว่าอย่างนั้น
เรื่องของการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ กลุ่มนักท่องเที่ยวของ อันดามันเนี่ยเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวยุโรปที่กังวลในเรื่องของผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเยอะนะฮะ รัฐบาล ไม่เข้าใจว่ากลุ่มนักท่องเที่ยว มาเมืองเล็กๆแบบกระบี่ มาเมืองเล็กๆแบบลันตาที่คนไทยแทบไม่รู้จัก แต่เมืองเล็กๆแบบลันตาข่าวที่ลันตาเป็นข่าวทุกวันที่สวีเดน วันนี้เนี่ยเราจะบอกว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยรัฐสามารถดูแลได้ควบคุมได้ แต่นักท่องเที่ยวเขาเชื่อไหม เพราะบ้านเขาใช้มาก่อนเรา
เมื่อการคัดค้านของชาวบ้านส่อเค้ารุนแรง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย พยายามชี้แจงข้อมูลอีกด้าน เริ่มจากตัวเลขของนักท่องเที่ยว แม้โรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่จะกลับมาผลิตกระแสไฟฟ้าอีกครั้งด้วยเชื้อเพลิงน้ำมันเตาที่ต้องสร้างท่าเทียบเรือเพิ่มในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่จำนวนนักท่องเที่ยวไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หลังเหตุการณ์สึนามิผ่านพ้นไป ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน จำนวนนักท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ยังคงเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม โรงไฟฟ้าน้ำมันเตาที่เห็นอยู่นี้มีขนาด สามร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์ ส่วนโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กำลังมีแผนก่อสร้างใหม่ มีขนาด แปดร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์ ซึ่งใหญ่กว่าและต้องมีเรือขนถ่านหินส่งเชื้อเพลิงทุกวัน ทั้งนี้การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยยืนยันว่าจำเป็นต้องก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดกระบี่ และมั่นใจว่าจะเริ่มจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ระบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรืออีก สี่ ปีข้างหน้า แม้กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณารายงานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการ ก่อนส่งให้คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเสนอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ แต่ในระหว่างการพิจารณาอยู่นี้ กระทรวงพลังงานแสดงจุดยืนว่าควรก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จังหวัดกระบี่
วันนี้เวลานี้แก๊สหยุดจากมาเลเซีย แหล่งผลิตใหญ่ไทยกับมาเลเซียเนี่ยเราก็ต้องเอาน้ำมันดีเซลก็ไปใช้ ผลิตไฟฟ้าแทนซึ่งก็เกือบจะไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่จะต้องมีโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ภาคใต้เนี่ยยังไงก็ต้องมี มิฉะนั้นแล้วเราก็
ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังในมุมมองของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ว่าทำไมจึงต้องการจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินขึ้นที่จังหวัดกระบี่ และตอบคำถามที่ว่าคุ้มค่าหรือไม่หากต้องแลกมาด้วยวิถีชีวิต และทรัพยากรธรรมชาติที่อาจจะเปลี่ยนไป รวมทั้งมีข้อถกเถียงมากมายจากนักวิชาการต่อเรื่องโรงไฟฟ้าและเชื้อเพลิงถ่านหินครับ
ต้องให้คนคัดค้านไปลองดูในปัจจุบันว่ามันเป็นอย่างไร ไม่ต้องไปดูที่อื่นนะดูของเราก่อน แล้วถ้าดูว่าที่นั่นไม่ดีนะแล้วถึงต่อต้าน
หลังจากที่เราเห็นเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินมาทั่วโลกเนี่ย ส่วนตัวผมเองทนไม่ได้ที่จะเห็นคนตาย จะเห็นสิ่งแวดล้อมหายนะ จากโรงไฟฟ้าถ่านหินนี่เป็นเหตุผลที่ ต้องลุกขึ้นมาครับ
สนับสนุนโดย
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการรักโลกนะครับ เมื่อช่วงที่แล้วเราได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของทะเลกระบี่ ได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนที่อยู่อาศัยและทำมาหากินอย่างมั่นคง และก็ยังได้เห็นภูมิปัญญาความรู้ที่ใช้ได้เฉพาะอย่างลงตัวในพื้นที่ตรงนั้นครับ ชาวบ้านที่นั่นบอกกับเราว่าไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้สูญเสียไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพัฒนา เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วโครงการโรงไฟฟ้ากระบี่ที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงกำลังสร้างความแตกแยกทางความคิดให้กับผู้คนหลายฝ่ายครับ
สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัวแทนเครือข่ายปกป้องอันดามันจากถ่านหิน ประสิทธิชัยหนูนวล และอัครเดชฉากจินดา ประท้วงอดอาหารหน้ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา หลังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เดินหน้าประมูลผู้รับเหมาก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดกระบี่
ส่วนตัวผมเองทนไม่ได้ที่จะเห็นคนตาย จะเห็นสิ่งแวดล้อมหายนะ จากโรงไฟฟ้าถ่านหินนี่เป็นเหตุผลที่ ต้องลุกขึ้นมานะครับ ผมมาอยู่กระบี่สักปีหนึ่งนะครับ แล้วก็เห็นว่าความอุดมสมบูรณ์ของอันดามันเนี่ยมันมหัศจรรย์นะเราจะสูญเสียไปกับโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยเนี่ยนี่อันนี้รับไม่ได้
ตลอดเวลาของการอดอาหารมีเครือข่ายนักวิชาการร่วมสนับสนุน รองศาสตราจารย์เรนูเวชรัตน์พิมล คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร เดินทางมาให้กำลังใจผู้ประท้วงทั้งสองคน บอกถึงความไม่โปร่งใสในกระบวนการศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม และอาจส่งผลกระทบต่อชุมชนโดยรอบอย่างรุนแรง
แล้วจริงๆแล้วการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยควรจะมองในแง่มุมนี้หรือประเทศไทยเนี่ย เอากระบี่เนี่ยค่ะเป็นตัวอย่างของจังหวัดที่ผลิตพลังงานสีเขียว เพื่อเอาไว้พูดในเวทีโลก ว่าประเทศไทยเนี่ยให้ความร่วมมือเต็มที่เราลดโลกร้อน เราลดมลพิษจากถ่านหิน แล้วเราจะกลายไปเป็นจังหวัดที่มีคนมาศึกษาดูงาน เรื่องการจัดการทั้ง Green Energy Green Tourism แล้วมันไม่ดีหรอคะ
แต่ความเห็นของนักวิชาการมหาวิทยาลัยศิลปากร สวนทางกับนักวิชาการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอย่างสิ้นเชิง
สมัยนั้นต้องยอมรับไม่มีสตังค์กับเทคโนโลยีมันต่ำปัจจุบันมันมีสตังค์กับมีเทคโนโลยี เสริมเข้ามาแล้วที่แม่เมาะต้องให้คนคัดค้านไปลองดูในปัจจุบันว่ามันเป็นอย่างไร ไม่ต้องไปดูที่อื่นนะดูของเราก่อนและถ้าดูว่าที่นั่นไม่ดีนะแล้วถึงต่อต้าน
คืออยากให้กลับไปดูแม่เมาะอีกครั้งหนึ่ง
ไปดูไม่ไม่ครั้งที่ต้องไปดูแต่แต่ไอสิ่งที่กำลังพูดนะคือสิ่งที่มันยังไม่มีระบบ
ที่มันเกิดผลกระทบไปแล้ว
ใช่ครับที่มันผลกระทบไปแล้วแล้วพวกเราก็เอามาอ้าง แล้วเราก็เสียโอกาสที่จะกะที่จะนำเข้าถ่านหินซึ่ง มันมีอะไรฮะมีศักยภาพมากที่จะทำให้การผลิตไฟฟ้าของเราเนี่ย มั่นคง
หลังวันฮารีรายอ ชาวบ้านจังหวัดกระบี่จำนวนนับร้อยคน เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร มาสมทบกับเครือข่ายปกป้องอันดามันจากถ่านหิน และย้ายจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มารอฟังคำตอบจากนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
สวัสดีนะ ก็ไปดูกลางคืนเขากินตรงไหนเปล่าผมไม่รู้ เดี๋ยวผมจะให้คนไปเฝ้าดูแล้วกินอดจริงๆนะ แล้วผมจะไปดูแลให้โรงพยาบาลดูแลให้ ที่ผ่านมาอะไรที่ผ่านมาในอดีตผมเห็นเจาะรูพื้นข้างล่างนั้นนะแต่ผมไม่ได้ถูกเขาแล้วเขาอาจจะอดจริงก็ได้แต่คนเราอดน้ำอดข้าวอดน้ำสามวันตายแล้ว
การแสดงความเห็นของนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้น มีชาวบ้านจากจังหวัดกระบี่และพื้นที่ภาคใต้มาร่วมสมทบเพิ่ม เครือข่ายยื่นข้อเสนอ สาม ข้อ คือ หนึ่ง หยุดการพิจารณารายงานผลกระทบทางสุขภาพและสิ่งแวดล้อม สอง ฉบับ ทั้งโรงไฟฟ้าถ่านหิน และท่าเทียบเรือขนถ่านหินจังหวัดกระบี่ สอง หยุดการประมูลโรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดกระบี่ไม่มีกำหนด และ สาม ตั้งคณะกรรมการพิจารณาข้อเสนอพลังงานทดแทน การเจรจามีขึ้นหลายรอบ จนในที่สุดรัฐบาลรับข้อเสนอของเครือข่าย การประท้วงอดอาหารของประสิทธิชัยหนูนวลและอัครเดชฉากจินดา สิ้นสุดลงเมื่อค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม รวมอดอาหารประท้วงทั้งสิ้น สิบสาม วัน
ระหว่างพิจารณาของสำนักนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับมันก็คือการหยุดกระบวนการ แล้วก็เป็นการกลับมาตั้งกรรมการเพื่อดูเรื่องพลังงานหมุนเวียนของกระบี่ว่าทำได้จริงหรือเปล่าครับก็เดี๋ยวจะมีประชุมเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ
แต่เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม ที่สำนักงานใหญ่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การประมูลเทคโนโลยีก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดกระบี่ ยังคงดำเนินต่อไป โดยมี สอง กลุ่มบริษัท ได้แก่กลุ่มบริษัทอิตาเลียนไทย และกลุ่มบริษัทออสตอม ซึ่งทั้งสองบริษัทนี้เป็นผู้รับเหมารายเดิมที่ก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินแม่เมาะโรงปัจจุบัน และโรงทดแทนที่กำลังก่อสร้างอยู่ในเวลานี้ มีรายงานข่าวว่าเดิมทีมีบริษัทที่ซื้อซองประมูลจำนวนทั้งหมด สิบสอง บริษัท แต่เหลือเพียง สอง กลุ่มบริษัทที่เข้าร่วมการประมูลเท่านั้น การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยระบุว่าการยื่นซองประกวดครั้งนี้จะไม่มีผลผูกมัดและการเปิดให้ยื่นซองประมูลเทคโนโลยีโรงไฟฟ้าถ่านหินจำเป็นต้องทำควบคู่ไปกับการจัดทำรายงานผลกระทบทางสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ทันต่อความต้องการใช้ไฟฟ้าที่ขยายตัวมากขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ เมื่อเปรียบเทียบความต้องการใช้ไฟฟ้าและกำลังการผลิตไฟฟ้าในภาคใต้พบว่ามีความต้องการใช้ไฟฟ้า สองพันหกร้อยสามสิบแปด เมกะวัตต์ มีกำลังการผลิตรวม สองพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เมกะวัตต์ ซึ่งมีมากกว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าอยู่เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เมกะวัตต์
ที่ท่านสื่อมวลชนถามว่าทำไมไม่รอการอนุมัติโครงการ คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้ระยะเวลาในการก่อสร้างช้าไปอาจจะเป็นปีหรือสองปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นงั้นเนี่ยทำให้แผนงานอะไรต่างๆเนี่ยจะใช้เวลานานกว่าเดิมนะครับครับซึ่งซึ่งอันนี้ทางบริษัทเขาก็ทราบนะเพราะว่าเราให้เวลาเขาก่อสร้างเนี่ยสี่ปีนะสี่ปีเต็มๆนับจากที่เขาได้สัญญานะครับเพราะฉะนั้นยังไปเวลาถ้าถ้ากระบวนการด้านหน้าเนี่ยช้าไปอีกก็นั่นหมายถึงว่าระยะเวลาในการให้โรงไฟฟ้าเดินเครื่องได้เนี่ยก็จะก็จะช้าไปนะครับก็อย่างที่เรียนว่า กผหรือทั้งกระทรวงเองเนี่ยไม่ได้ปิดบังข้อมูลเรื่องปัญหาสถานการณ์ไฟดับภาคใต้นะเราเราเราย้ำเสมอว่าภายในปีหกสองเนี่ยปัญหาเรื่องภาคใต้จะมีปัญหาเรื่องการมีปัญหาเรื่องเรื่องไฟตกหรือไฟดับนะฮะเพราะฉะนั้นก็เราพยายามจะทำโปรเจกต์นี้ให้ทันตามเวลาที่ควรจะเป็นนะครับ
นอกจากพลังงานถ่านหินแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาภาคประชาสังคมและนักวิชาการหลายฝ่ายก็ได้เสนอแนวทางที่เป็นทางเลือกในการสร้างความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้าด้วยเชื้อเพลิงจากปาล์มน้ำมันแทนถ่านหิน ปาล์มน้ำมันในสวนของสุวิทย์เพชรด้วงจำนวน สามสิบ ไร่ถูกสอยจากต้นเพื่อส่งขายเดือนละสองครั้ง ปาล์มน้ำมันจำนวนหนึ่งตันบรรทุกบนรถกระบะมายังลานเทสถานที่รับซื้อปาล์มใกล้บ้าน วันนี้ราคาปาล์มอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาท สุวิทย์ได้เงินกลับบ้านจากการขายปาล์มจำนวนหนึ่งตันแล้ว สี่พัน บาท ปาล์มน้ำมันจากลานเทแห่งนี้จะถูกส่งกระจายให้โรงงานน้ำมันปาล์มหลายแห่งหนึ่งในนั้นคือศรีสวัยปาล์มออยล์กรุ๊ป ที่โรงงานน้ำมันปาล์มแห่งนี้ปาล์มจำนวนหลายสิบตันถูกส่งมายังที่นี่ไม่ขาดสาย จากปาล์มดิบจะนำมาผ่านการนึ่ง แยกเมล็ด และนำไปสกัดจนได้น้ำมันปาล์มออกมา วัสดุที่เหลือจากการผลิตน้ำมันปาล์มคือทลายเปล่ากะลาและกากใยรวมถึงน้ำเสียที่แยกออกจากน้ำมันแล้ว เฉพาะน้ำเสียจะนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าที่เรียกว่าไบโอแก๊ส บ่อแก๊สชีวภาพคลุมด้วยแผ่นพลาสติกหนา พองลมด้วยแก๊สมีเทน สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้จำนวน หนึ่ง เมกะวัตต์ ซึ่งขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผู้ประกอบการบอกว่าราคายางที่ตกต่ำทำให้เกษตรกรหันมาปลูกปาล์มมากขึ้น จนโรงงานต้องขยายกำลังการผลิตเพิ่มไปอีกเท่าตัว และนั่นก็หมายความว่าของเสียที่เหลือจากการสกัดน้ำมันปาล์มจะมีมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ตรงนี้คือบ่อเก็บน้ำเสียเพื่อที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดสาม เมกะวัตต์ครับ เพิ่งถูกสร้างขึ้นใหม่เพื่อที่จะรองรับการขยายกำลังการผลิตของโรงงานน้ำมันปาล์ม แต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อสร้างขึ้นมาแล้ว ยังไม่รู้นะครับว่าจะจ่ายไฟเข้าระบบได้เมื่อไหร่ เพราะว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตยังไม่ออกใบอนุญาตให้กับผู้ประกอบการที่นี่ครับ หากบ่อแก๊สชีวภาพผลิตกระแสไฟฟ้าบ่อนี้ได้รับการอนุญาตจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ก็จะสามารถผลิตไฟฟ้าเข้าระบบได้อีก หนึ่งจุดสาม เมกะวัตต์ ซึ่งผู้ประกอบการได้ลงทุนสร้างไปแล้ว เก้าสิบ ล้านบาท นอกจากน้ำเสียที่นำมาผลิตไฟฟ้าที่เรียกว่าไบโอแก๊สแล้ว ทลายเปล่า กะลา และใยปาล์ม ยังสามารถนำมาเผาไหม้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าที่เรียกว่าไบโอแมส ซึ่งจะมีกำลังการผลิตมากถึง เก้า เมกะวัตต์ แต่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นหากการไฟฟ้าสนับสนุนเชื้อเพลิงจากถ่านหิน
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ ช่วยส่งเสริมเพราะว่า หลายๆโรงงานเนี่ยสามารถมีกำลังผลิตไฟฟ้าร่วมๆก็หลายเมกะวัตต์เหมือนกันคือ ตรงนี้อยากให้รัฐบาลมองเป็นเรื่องอันดับหนึ่งครับ
ปัจจุบันจังหวัดกระบี่มีโรงงานน้ำมันปาล์ม สามสิบสอง แห่ง มีศักยภาพผลิตกระแสไฟฟ้าได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ ซึ่งเพียงพอต่อความต้องการใช้ไฟฟ้าของทั้งจังหวัดกระบี่ที่มีอยู่ หนึ่งร้อยสิบ เมกะวัตต์ แต่ปัญหาก็คือ การไฟฟ้าไม่ให้ใบอนุญาตรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนเหล่านี้
และนี่คือทั้งหมดของรายการรักโลกในวันนี้นะครับท้ายที่สุดแล้วชาวบ้านยังคงถามหาการมีส่วนร่วมต่อโครงการพัฒนาขนาดใหญ่อย่างโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินก่อนที่ผลกระทบจะเกิดขึ้นในอนาคตครับในขณะที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยยังคงยืนยันหน้าที่ในการสร้างความมั่นคงต่อพลังงานของประเทศและถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะสามารถส่งมาได้ทาง Facebook รักโลกที่ปรากฏอยู่บนหน้าจออยู่ในขณะนี้วันนี้ผมทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยและก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ